ดราม่า รัฐบาลเทา สสข้าราชการเอี่ยว สแกมเมอร์เป็นพันคน ไทยคือ ฮับฟอกเงิน ซื้อหุ้นบ้านหรูหลังละ ร้อยห้าสิบ ล้าน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกปมร้อนที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือขอบเขตที่แท้จริงของการพัวพันของนักการเมืองและข้าราชการไทย ระดับสูงในเครือข่ายธุรกิจสีเทา ที่ดูเหมือนจะขยายวงกว้างจนน่าตกใจครับ
ในช่วงแรกมีรายงานข่าวที่กล่าวถึงนักการเมือง เจ็ด คน แต่ต่อมามีการระบุว่าจำนวนนั้นน้อยไปมาก และผู้เกี่ยวข้องอาจมีจำนวนเป็นพันคน ไม่ใช่แค่ สิบ คนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลุ่มคนเหล่านี้รวมถึงนักการเมืองท้องถิ่น สจ สท นายกท้องถิ่น ที่ใช้สัญลักษณ์ แปดแปดแปด ซึ่งหมายถึงธุรกิจพนันออนไลน์ และสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสส และรัฐมนตรีในที่สุดเมื่อตัวเลขขยายไปถึงหลักพัน ทั้งนักการเมืองและข้าราชการที่โยงใหญ่ คำถามคือรัฐบาลจะสามารถกวาดล้างกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้ได้อย่างไร ในเมื่อบางส่วนอาจอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย และหากรัฐบาลไม่สามารถเปิดเผยหรือจัดการกับคนในตัวเองได้ ความเสื่อมศรัทธาต่อกระบวนการปราบปรามก็จะตามมาอย่างแน่นอนครับ
ปัญหานี้มันรุนแรงถึงขนาดที่ประเทศไทยได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงิน หรือว่า Money Laundering Hub ที่สำคัญสำหรับแก๊ง call center ข้ามชาติเลยใช่ไหมคะ
การฟอกเงินทำผ่านหลายช่องทางใช่ไหมครับ
ยังไงคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอสังหาริมทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ใช่ครับ การฟอกเงินทำผ่านหลายช่องทางเช่น การทำธุรกิจรีสอร์ท การซื้อหมู่บ้านจัดสรร การซื้อรถหรูอย่างเฟอร์รารี่ และที่สำคัญคือการเข้าซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ของไทยมากถึง เจ็ดถึงแปด บริษัท รวมถึงการซื้อกิจการโรงแรมและร้านค้าต่างๆ ในย่านสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการกวานซื้อบ้านหรูยกหลัง ในโครงการใหญ่ สามถึงสี่ แห่ง ซึ่งบ้านแต่ละหลังมีราคาสูงถึง ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ ล้านบาท และเหมาซื้อเพนท์เฮาส์บางแห่งด้วยครับ
แล้วระบบตรวจสอบทางการเงินของไทย ปปง ธนาคารแห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์ บกพร่องถึงขั้นไหน จึงปล่อยให้กลุ่มอาชญากรข้ามชาติใช้กลไกทางเศรษฐกิจเหล่านี้ ฟอกเงินสกปรกอย่างเปิดเผยได้คะ
นั่นแหละครับคือคำถามที่ต้องตอบ การที่บริษัท Prince International ของเฉินจื้อ ถูกอ้างว่ามาตั้งสำนักงานที่ตึกชิโนไทย เพื่อเป็นนายหน้าขายหมู่บ้านจัดสรรเหล่านี้ให้กับจีนเทา ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าการฟอกเงินมันเกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้ง นอกจากนี้ยังมีดราม่าที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของบริษัทโทรคมนาคมโดยตรงครับ
บริษัทคนไทยสองแห่งคือ Just และ Symphony ถูกกล่าวหาว่าขายคลื่นสัญญาณและ ไอ พี address ให้กับสแกมเมอร์นิกกัมพูชาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีรายงานจากฝ่ายสืบสวนนครบาลที่ระบุว่า มีการจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้และพบว่า ไอ พี address ที่ใช้ในการยิงสัญญาณเข้ามาในไทย เชื่อมโยงไปที่กัมพูชา แต่ผู้ที่ขายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงนี้คือบริษัทคนไทย สอง แห่งนี้ ซึ่งขายสัญญาณให้กับบริษัทเน็ตของกัมพูชา เพื่อนำไปใช้กับสแกมเมอร์
แล้วกสทช ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐ จึงยังไม่ตัดสัญญาณดังกล่าวโดยสิ้นเชิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อมูลนี้ถูกส่งให้กสทช ตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่ณวันที่พูดคุยกัน ยังไม่มีการตัดสัญญาณทางอ้อมนี้ ทำให้เกิดคำถามร้ายแรงว่า มีผลประโยชน์มหาศาลอยู่เบื้องหลังการขายสัญญานี้หรือไม่ และเหตุใดหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐ จึงยังปล่อยให้ช่องโหว่สำคัญในการโจมตีพลเมืองไทย ผ่านคลื่นสัญญาณยังคงอยู่ครับ
แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศให้เรื่องสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ แต่คุณสมชัยตั้งคำถามถึงความจริงจังในการจัดการค่ะ
การประกาศนี้เป็นเพียงการปาหีเพื่อซื้อเวลาในขณะที่ผู้ที่เกี่ยวข้องยังลอยนวลอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณสมชายแสดงความเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือจับและยึดทรัพย์จริงจัง แต่ผู้พูดระบุว่ายังไม่เห็นรัฐบาลไทยยึดทรัพย์สินของเฉินจื้ออย่างจริงจังเลย ทั้งที่ทรัพย์สินและบริษัทของเขาถูกระบุว่าตั้งอยู่ในประเทศไทย การที่ทรัพย์สินของบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกในเครือข่ายสีเทา ยังคงอยู่ภายใต้การครอบครองในประเทศไทยทำให้เกิดคำถามต่อประสิทธิภาพและความกล้าหาญของหน่วยงานปปงและ ดี เอส ไอ ในการจัดการกับตัวเป้งๆ
และฝ่ายค้านถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าดีแต่พูด และมายื่นเรื่องดำเนินคดีจริงจังต่อปปช หรือศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่ละเลย หน้าที่การตรวจสอบรัฐบาลหรือไม่ครับ แหล่งข้อมูลนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคฝ่ายค้านอย่างรุนแรง โดยระบุว่าพรรคดังกล่าวควรจะเลิกเป็นพรรคดีแต่พูด ผู้พูดตั้งคำถามว่า เหตุใดฝ่ายค้านจึงพูดเรื่องตั๋ว พี เอ็น หรือการอภิปรายต่างๆ แต่ไม่เคยยื่นดำเนินคดีเลย ประเด็นนี้ทำให้เกิดดราม่าว่า ฝ่ายค้านกำลังใช้เรื่องการปราบปรามอาชญากรรม เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองที่มุ่งเน้นการ present โดยขาดความจริงจังในการนำไปสู่การดำเนินคดีครับ สุดท้ายนี้ประเทศไทยจะสามารถเปลี่ยนสถานะจากฐานพักผ่อน และฟอกเงินของกลุ่มอาชญากร มาเป็นศูนย์กลางในการขวาดล้างแก๊งอาชญากรข้ามชาติได้อย่างไร
นั่นคือโอกาสที่ไทยควรใช้ในการเป็นศูนย์กลาง ในการกวาดล้างอาชญากรเหล่านี้ร่วมกับพันธมิตรนานาชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไทยควรใช้โอกาสในการเป็นศูนย์กลางในการขวาดล้างอาชญากรเหล่านี้ ร่วมกับพันธมิตรนานาชาติ ซึ่งรวมถึง ยี่สิบหก ชาติที่รับผลกระทบ แต่คำถามคือรัฐบาลไทยจะสร้างความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติ ให้กล้าส่งมอบข้อมูลและร่วมมือกันได้อย่างไร ในเมื่อความโปร่งใสและการยึดทรัพย์ในประเทศยังเป็นประเด็นที่น่าสงสัยครับ
สำหรับวันนี้เราก็ได้วิเคราะห์เจาะลึกขอบเขตของการพัวพันของนักการเมืองและข้าราชการไทยในเครือข่ายสีเทาไปแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะครับ เราสองคนสวัสดีครับ